วันนี้อาเซนฟาร์มออกมาเตือนภัยมือใหม่ครับ มีFC ท่านหนึ่งไม่ใช่ FC หรอกคือรู้จักกันมาแล้วตั้งแต่สมัยอยู่กรุงเทพอะครับ เพื่อนๆฟังให้ดีนะ เคสนี้เหมือนจะไม่มีอะไร แต่
อืม
ถูกระงับการสร้างรายได้ไปแล้วครับ
ติดแดงเรียบร้อย
ติดแดงเรียบร้อยครับ เพื่อนๆฟังให้จบนะ โปรไฟล์ของคุณนี่ครับ โปรไฟล์ของคุณตกอยู่ในความเสี่ยง ที่จะถูกระงับการใช้งานเนื่องจากกลุ่มไม่ปฏิบัติตามกฎซ้ำๆไม่รู้เปล่าเป็นเพราะอะไร
สาเหตุมาจากอะไร
สาเหตุมาจากอะไร เพื่อนๆครับ ผมจะเล่าให้ฟังแต่ผมพูดได้ไม่ครบทุกประโยคนะ เพื่อนๆเอาไปพิจารณานะเขาไปโรงพยาบาล เขารู้สึกไม่สบาย
อืม
เมื่อไปหาหมอ ได้รับสิ่งสิ่งหนึ่งมา เมื่อมาถึงบ้านนะครับ เขาก็กินสิ่งนั้นลงไป
กินนะโพสต์ลง กินแล้วถ่ายรูปโพสต์ลง
กิน ถ่ายรูปครับ เป็นภาพนิ่ง อยู่ในมือ
อืม
แล้วบอกว่าไม่สบาย ขอนอนพักผ่อนก่อนนะ หลังจากนั้นครับวันรุ่งขึ้น ติดแดงครับ เรียบร้อยเลยครับเนี่ย แล้วก็ส่งข้อความมาหาผมกับอาปิ่นนี่แหละ ส่งมาว่าควรจะทำอย่างไรทำยังไงโดนไปแล้ว เพื่อนๆเห็นไหมครับ จุดเล็กๆน้อยๆแค่นี้
มันไอ้นี่มากตอนนี้
อย่ามองข้ามนะ กฎเขาเข้มงวดมากๆ แล้วเสียดายมากๆเขาได้ถึง100 เหรียญยังไหม
ยังไม่ถึงเพิ่งได้เครื่องมือการสร้างรายได้
เพิ่งได้เครื่องมือการสร้างรายได้กำลังขยันน่ะ เห็นอะไรก็โพสเห็นอะไรก็โพสอ่ะ
อ่า ใช่
เห็นอะไรก็โพสแล้วคราวนี้นี่แหละก็มาเจอปัญหาแบบนี้แหละ เพื่อนๆคงจะรู้นะว่าที่ผมพูดไปอ่ะมันหมายถึงอะไรนั่นแหละครับเขามองว่ามันเป็นสิ่งเสพติด หรือไม่ก็การ
ค้าสิ่งเสพ
ค้าสิ่งเสพติดนะครับ แล้วก็เขาพิจารณามาอย่างนั้นเลย บอกว่าเป็นสิ่งเสพติดนะ แล้วควรทำอย่างไรนะครับ ก็ผมบอกให้ยื่นอุทธรณ์นะครับ หลังจากยื่นอุทธรณ์ไปแล้วนะครับ คุณก็ต้องรอนะครับ แล้วรอเนี่ย ผมไม่แน่ใจว่าจะนานเท่าไหร่ จะนานกี่เดือนกี่วัน กี่เดือนกี่ปีนะครับ
โพสต์นั้นเฟซเขาลบไปเรียบร้อย
เราลบไม่ทันแล้วครับ
เขาลบไปเรียบร้อย
เขาเห็นแล้วเขาเห็นแล้ว แล้วเขาพิจารณาแล้ว หมายความว่า เหมือนผมอะเขาพิพากษาไปแล้ว
อืม
คุณก็รอรับความผิด รอพิจารณาโทษอย่างเดียวนะครับ แล้วคราวนี้เพื่อนๆคิดดูบอกทำมาตั้งนานนะกว่าจะผ่านเกณฑ์การสร้างรายได้เนี่ยเขาทำ
ท้อเลย
แล้วเขาก็เหนื่อยครับ วันนี้ก็เลยอยากมาให้กำลังใจเพื่อนๆนะครับ ถ้าเกิดเจอเคสแบบนี้กรณีแบบนี้นะครับ
ให้
ก็คือต้องยื่นอุทธรณ์ตามขั้นตอนที่ผมบอกแล้วครับ จากนั้นก็คืออดทนรอแล้วก็อย่าทำผิดกฎอีกนะครับอ่ะทบทวนกฎอีกครั้งหนึ่งแม่มีอะไรบ้าง
ความรุนแรง
ผู้เชี่ยวชาญ ความรุนแรง
คำหยาบ
คำหยาบ
คำหยาบคายสร้างความแตกแยก
สร้างความแตกแยกสร้างความเกลียดชังนะครับ
ภาพโป๊เปลือยอนาจาร
ภาพโป๊เปลือยอนาจาร สิ่งเสพติดนะครับนี่
แล้วก็
เคสนี้แหละ
สแปม พฤติกรรมการสแปมก็คือการทำอะไรกับระบบซ้ำ
อ๋อ
ๆเหมือนกับกดรัวๆซ้ำๆ
กดรัวๆแชร์ทีๆแชร์
อ่า
ผมเคยพูดหลายครั้งแล้วการแชร์ไปกลุ่มเนี่ย <laughs> แชร์ได้นะครับ แต่ว่าห้ามแชร์บ่อย หรือแม้กระทั่งโพสต์รัวๆทีๆครับ
ระบบเขาจะมองว่าเป็นสแปม
นั่นแหละครับ อันนี้ก็เลยอยากมาเตือนเพื่อนๆนะครับ creator มือใหม่
หลายๆคนอ่ะไม่รู้
ใช่ครับ
โอเค
ไม่มีอะไรฝากอีกไหมจะจบคลิปแล้ว
ฝากคิดถึงทุกคนค่ะ
คิดถึงทุกคนแล้วก็อยากเป็นกำลังใจให้นะครับ เส้นชัยมันไม่ได้เดินมาหาเรานะครับ เราต่างหากที่ต้องเดินไปหามัน การที่เราจะไปเนี่ยเราต้องไปบนทางสายกลางบนทางสีขาวนะครับ วันนี้จากใจอาเซ็นฟาร์มสวัสดีครับ
ค่ะ